ห้าราศีปากพารวย ห้าราศีเพราะคำพูดจะเปลี่ยนชีวิตเจรจาคล่องพูดแล้วมีคนเชื่อ ช่วยให้ค้าขายดี ได้งานได้โชค เสน่ห์แรงแบบไม่ต้องพยายามมาก เข้าสู่ช่วงปลายเดือนมิถุนาแล้ว ช่วงนี้ดวงชะตาของแต่ละคนแต่ละราศีมีการเปลี่ยนแปลง โดยอาจเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดี และเปลี่ยนแปลงในทางที่ต้องระมัดระวัง โดยดาวพุธย้ายเปิดขุมทรัพย์ปากพารวย ส่งพลังแบบจังๆให้กับห้าราศีที่ต้องบอกเลยว่า ปากพารวยของจริง เป็นช่วงที่คำพูดจะมีพลังมาก พูดแล้วคนเชื่อ พูดแล้วได้งานได้เงิน หรือแม้แต่พูดเล่นๆยังกลายเป็นเรื่องจริงได้เลย เหมาะสุดๆกับการเจรจาติดต่อเสนอขายขอความช่วยเหลือ หรือจะพูดจีบใครก็ยังได้ใจเขามาแบบง่ายๆแบบงงๆ คือพูดอะไรตอนนี้มันจะมีน้ำหนัก มีเสน่ห์ เหมือนใครได้ยินก็อยากฟัง อยากช่วย อยากสนับสนุน ใครที่ค้าขายออนไลน์ทำคอนเทนต์หรือเป็นฟรีแลนซ์ พูดดีๆ เดี๋ยวมีลูกค้าเข้ามาเอง และถ้าใครกำลังลังเลจะพูดอะไรกับใครสักคน บอกเลยว่าช่วงนี้แหละเวลาดีพูดเลยได้แน่นอน ห้าราศีที่ปากพารวยได้แก่ ราศีกรกฎ ราศีมิถุน ราศีมีน ราศีพฤษภ ราศีพิจิก ดาวพุธย้ายเปิดขุมทรัพย์ ปากพารวย